สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันที่ สวนลุงเฉลิมนะครับ ก็เป็นภารกิจในรอบของเดือนเมษายนเนาะเพราะว่าทิ้งช่วงไปก็ หลายเดือนเหมือนกันครับ กว่าจะได้มีโอกาสนี่ที่จะได้มานะครับผม ซึ่งของรอบเดือนนี้ก็มารับมือนะฮะหน้าแล้งครับข้างหลังเรา หน้าแล้งฮะ แล้งมากปีนี้ นะครับผมมาบริหารจัดการน้ำแล้วก็ ที่มาจริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกตั้งใจว่าจะให้พ่อกับพ่อตาเนี่ยมาแค่2คนนะ แต่วันก่อนนะฮะพ่อตาโทรมา บอกว่า มาดู ต้นมะพร้าวหน่อย เจอ แมงหนาม แมลงหนอนเจาะใบครับมะพร้าวฮะ ก็เลยตาตื่นมากับเมียฮะ2คน รีบมาเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่รีบมาเนี่ยเดี๋ยวมาหายาจัดการหน่อยเพราะว่าโอ้โห เล่นกินแบบไม่บรรยะบรรยังเลยฮะนี่ตอนนี้โทรมเลย เจอ แมงหนอนนะฮะเจาะใบครับผมกินใบ เล่นแบบไม่บรรยะบรรยังเลยอ่ะ ไม่งั้นถ้าไม่รีบมาจัดการแก้ไขนะครับโอ้โหผมว่า เดี๋ยวมันจะไม่เหลือต้นมะพร้าวนะฮะให้เราได้ดูกันเลยนะครับเราอุตส่าห์ ลงแรงลงกายลงทุ่มเททั้งใจครับ โอ้โห3 ปี แมลงมาเล่นอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ แต่ว่าภารกิจหลักๆเลยที่ตั้งใจจะมาทำก็คือศาลาริมน้ำครับ ก็มี การบัตเจ็ตนะฮะการเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ ให้พ่อแล้วนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาดูนะฮะความคืบหน้า ของสวนลุงเฉลิมครับสำหรับเดือนนี้นะก็ตั้งใจมาหลักๆเลยก็ มาทำศาลาริมน้ำครับนี่ครับมุมนี้ ก็ ข้างบนเนินนี้ตั้งใจว่าจะปลูกเป็นบ้านพักนะแล้วก็อาจจะมีสระว่ายน้ำเล็กๆนะฮะ เอาไว้รองรับในกรณีที่เรานั้น เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะฮะแล้วก็มาพักผ่อนกันที่ บ้านสวนที่เราได้ทำไว้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณริม สระน้ำนั่นเองนะครับผมนี่ ริมสระน้ำนะครับก็ได้ทำโครงสร้าง ศาลาริมน้ำไว้บ้างแล้วนะฮะ นี่เลย สำหรับเดือนนี้ก็มาสานต่อนะครับ มาสานต่อตรงศาลาริมน้ำนะฮะ ก็จะให้ได้มีเขาเรียกว่าเพิงพัก พักพิงนะครับบริเวณริมสระน้ำนะครับผม ของรอบที่แล้วก็มาทำโครงสร้างไว้ครับมีเทตอหม้อไว้นะฮะ เทเป็นตอหม้อไว้แล้วก็ ลอง จับระดับดู ว่าเราจะเชื่อมคาน เพื่อจะวาง แผ่นนะฮะวางพื้นยังไงครับนี่ ก็เดี๋ยวรถที่สั่งของเนี่ย ก็ได้เดินทางมาแล้วนะครับ นะฮะได้เดินทางมาแล้วเดี๋ยวรอรถมาลงของแล้วก็เดี๋ยวพ่อผมกับพ่อตาแล้วก็ลุง3คนช่วยกันทำตัวผมเองต้องรีบปลีกตัว <laughs> กลับวันนี้แหละ กลับไปทำงานต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยว รอรถลงของกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน ก็เอาปูน หลบร่มก่อน เอาปูนมาหลบร่มกันก่อนนะครับ สั่งปูนแดงมา10 ลูกด้วยกัน แล้วก็นี่คือ ยา ฆ่าแมลง ที่เรานั้น ได้ ไปจัดมาครับ อันนี้เป็น ยาจับใบ ส่วนนี้คือยาฆ่าหนอน หนอนเจาะใบ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ จัดไปมะพร้าว มา ติดตาม ภารกิจนะครับผม สำหรับใน รอบ เดือนนี้นะฮะ เอาละครับผม ของก็ได้ มาส่งแล้วนะครับ เหล็กลงมาก่อนเลย นี่แหละอุปกรณ์ที่จะมา ทำศาลาริมน้ำ ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีความคืบหน้าอยู่ตลอดเวลาครับ เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะ ทำไปหาไปเรื่อยครับผม ช่วงไหนที่พอมีนะฮะพอที่จะกันเงินส่วนหนึ่งนะฮะมาทำได้ ก็จะมาทำนะครับ สำหรับรอบนี้ก็ได้คุยกับพ่อไว้ค่อนข้างจะนานแล้วแหละว่า เดี๋ยว ถ้าเดือนเมษาพ่อมานะ <laughs> เดี๋ยวจะกันงบประมาณมา ให้สานต่อ บ้าน กับอะไรนะศาลาริมน้ำตอนแรกผมตั้งใจกะว่าจะทำ2ชั้นนะ แต่พอดูโครงสร้างแล้ว ไม่น่าปลอดภัย <laughs> เอาชั้นเดียวก่อน เอามาชั้นเดียวก่อน <laughs> ชั้นเดียวก็คือจากตรงนี้นะฮะขึ้นมา เป็นศาลาอาจจะเป็นศาลาอาจจะไม่เชิงศาลาหรอกอาจจะเป็นบ้านพักนี่แหละ บ้านพักที่ริมน้ำนะครับ เพราะว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งจะได้มาพักผ่อนที่นี่ก็จะได้มีในส่วนนี้นะฮะเอาไว้ พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม
ก็ได้กำลังเรี่ยวแรงของพ่อๆและลุง มาช่วยกันทำนะครับผม ถ้าวันใดวันหนึ่งศาลาตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ เชิญครับเชิญเลย มา ร้อนๆก็มาหลบกันริมน้ำ ว่างๆก็มาให้อาหารปลา เพลินตาเพลินใจนะ กับศาลาริมน้ำบ้านสวนลุงเฉลิม ป่าแดงพิษณุโลกนะครับผม
โอเคเดี๋ยวผมจะพาไป ชมความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็สิ่งที่จะเตรียมรับมือนะครับ เตรียมรับมือที่จะต้องเผชิญกับ ช่วงของหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับผม เราเตรียมรับมืออย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูกันครับผม มาครับเริ่มกันเลยครับผมสำหรับ เดือนเมษายนนะครับเดือนเมษาปี 2567 นะฮะ ในความเปลี่ยนแปลงของสวนเราก็ผมว่าต้นไม้ฮะหลาย พันธุ์ที่เราปลูกไว้นะครับผมว่าบางต้นนั้นก็นะฮะ ยืนต้นได้แล้วแหละฮะ ยืนต้นได้แล้วแล้วก็ นี่ครับต้นปาล์มฮะที่ปลูกไว้ก็กับต้นมะพร้าวเนี่ยผมหวังว่าถ้าตอนหนึ่งเนี่ยที่เขาสูงขึ้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นร่มเงา จะเป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้อะครับที่ตั้งใจไว้นะครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งตอนนี้ที่ผมเนี่ย ได้จัดการปรับแล้วก็บริหารจัดการก็คือนี่เลยครับ ตรงนี้เลย ก็คือบ่อน้ำในบ่อนั่นเองครับก็ ลดระดับลงมาเยอะมากนะฮะจาก ที่ดูดน้ำไปลดน้ำช่วงประมาณต้นปีครับ ดูดน้ำลงไปลดน้ำเยอะมากแล้วก็ตอนนี้มาปรับ การลดน้ำเนี่ยให้มันสัมพันธ์หน่อยเพราะว่า ถ้าเราใช้น้ำในบ่อหมดไปเนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวปลาในบ่อมันจะไม่มีน้ำพอปลาไม่มีน้ำเนี่ยเดี๋ยวปลาก็จะตายครับก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับที่เราสร้างมานี่ครับจำได้ไหม ปลูกหมดไม่สนว่าต้นอะไรต้นตะขบฮะยืนต้นได้แล้ว โอ้เป็นไม้โตเร็วมากนะครับเอ๊ะเหมือนกับจะมี นี่ออกดอกด้วย ออกดอกด้วยครับสิ่งที่ผมคาดหวังไว้กับต้นตะขบก็คือพอเขาต้นใหญ่เนี่ยนะฮะ เขาจะมีลูกนะฮะ พอลูกเขาต้นใหญ่ต้นลูกเขาสุกเนี่ย ก็จะหล่นลงไปในน้ำนะครับก็เป็นอาหารปลาไปเพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยู่นะอาหารปลาเราก็ซื้อทิ้งไว้ก็มีเขาเรียกว่า จำกัดปริมาณจำกัดเนาะ เดี๋ยวช่วงไหนเราไม่อยู่นะฮะต้นตะขบสุกนะฮะ หล่นลงไปในน้ำเนี่ยก็เป็นอาหารปลา แทนให้เราได้นะครับผม มาดูรอบๆบ่อครับหลักเลยก็เป็นต้นมะพร้าวนะผมว่าตอนนี้มะพร้าวเราโดดเด่นละ ยืนต้นได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องมาเล่นงานกับจัดการกับไอ้ต้นตัวหนอนนะฮะ หนอนที่มาเจาะใบครับผมเพื่อ รักษาต้นมะพร้าวของเราไว้ให้คงอยู่นะครับมาบริเวณนี้ริมนี้ฮะ ก็สิ่งที่ โตขึ้นมาแบบ เร็วมาก <laughs> ต้นไม้ พันนี้ โตเร็วมากเลย ต้น นี่ทายออนไลน์ ยูคาลิปตัสครับโอ้โห ปลูกทีหลังต้นสนอีกนะ ต้นสนเนี่ยปลูกประมาณ3 ปีละ แต่ต้นยูคาเนี่ยไม่กี่เดือนเองโอ้โหส่งปี๊ดเลย เดี๋ยวปรับพื้นที่ริมนี้ก่อนนะแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาจัดการปลูกต้นยูคาเพิ่มเติมนะครับมะพร้าวฮะที่ปลูกบริเวณขอบร่องนะฝั่งนี้ผมว่าก็ยืนต้นได้ ค่อนข้างจะดีเลยแหละนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยแต่ว่าคิดว่าจะต้องมา จัดการฉีดยานะครับเห็นไหม หนอนมั่งด้วงมั่งเจาะครับนี่เห็นไหม เนี่ยท่านอย่างเงี้ยคืออาการของด้วงเจาะครับยอด มันจะหักนะฮะเดี๋ยวเรา เนี่ยเห็นรอยแล้วเห็นรอยนี่ เจอด้วงเจาะครับมาดูครับนี่ มันจะมีร่องรอยอยู่นะครับ นี่ฮะ นี่คือร่องรอยของด้วงมาเจาะยอดนะฮะ ซึ่ง ไม่น่าจะต้อง ปล่อยไว้แล้วเดี๋ยว จัดการนะฮะเดี๋ยวฉีดยานะครับ ฉีดยาเลยแหละ ปล่อยไม่ได้ครับไม่งั้นต้น มะพร้าวเราก็จะ โดนทั้งด้วงโดนทั้งหนอนนะฮะ ก็ที่บอกพ่อไว้ครับช่วงหน้าแล้งเนี่ยหญ้ายังไม่ต้องตัดนะ เพราะว่าถ้าตัดหญ้าแล้วเนี่ยมันไม่มี วัชพืชคลุมหน้าดินเนี่ยนะครับ ความชื้นมันก็จะหายไป พอความชื้นหายไปเนี่ยน้ำที่เรา คอย ลดลงมาเป็นระยะระยะเนี่ย ก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็ต้องบริหารจัดการกันไปครับเพื่อรอ เข้าสู่ช่วงหน้าฝนใหม่นะครับ พอเข้าสู่ช่วงหน้าฝนใหม่แล้วเราก็ ค่อยมา ปรับเปลี่ยนการให้น้ำนะ กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ ริมๆก็มะพร้าวผมว่าก็ยืนต้นได้ครับแต่ ก็ต้องเจอกับ แมลงนะ นู่นตรงนั้นโดนเจาะอีกแล้วเนี่ยด้วง เจาะต้นมะพร้าวผมอีกแล้วเดี๋ยว ต้องฉีดยาครับต้องฉีดยา ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าปล่อยปุ๊บเนี่ย มะพร้าวเราอาจจะ ยืนต้นตายได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องหาตัวให้เจอก่อน นะเดี๋ยวผมไป พามาชมนะฮะรอบๆนะครับวันนี้ ภารกิจก็เป็นภารกิจแบบ เร่งด่วนนะครับ เร่งด่วน รีบมานะฮะแล้วก็รีบกลับรีบดูแล ต้นไม้นะฮะมาดูก่อนว่า โดนอะไรไปบ้างนะครับ นอกจากที่จะปลูก ต้นไม้ ให้รอดแล้วนะครับ ก็ต้องมาภาวะพะวงกับ ศัตรู พืชนะครับผม แมลงนะฮะด้วงนะครับผม เยอะมากเยอะมากครับผม แค่ปลูกก็ว่าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวต้องมาจัดการเนี่ยดูเหมือนว่า เนี่ยต้นมะพร้าวต้นนั้นนะฮะ โดนไปแล้วครับยอดจะรอดไหมฮะนี่ น่าจะเจอด้วงกินยอดไปแล้ว ดูสิฮะ ไม่เราต้อง ไม่ปราณีอีกแล้วนะฮะ ต้องจัดการอย่างขั้นเด็ดขาดเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน ต้นมะพร้าวครับที่โดนด้วงเจาะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยครับ จะเป็น พอเขาเจาะยอดไปเนี่ยเขาจะกินพอกินปุ๊บเนี่ย ต้นมะพร้าวเราก็จะขาดช่วงครับต้องรอยอดใหม่แตกออกมา มีโอกาสที่จะ หยุดการเจริญเติบโตได้ครับเพราะฉะนั้น วันนี้แหละ เราต้อง รีบแล้วแหละรีบมาดูแลนะครับ รีบมาจัดการนะครับผมช่วงหน้าแล้งก็ต้องบริหารจัดการน้ำนะฮะ ให้มันสัมพันธ์หน่อยครับเพราะว่าอย่างเงี้ย หญ้านี่ก็จะไม่ตัดเลยปล่อยไว้ก่อนคลุมดินไปก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นฝรั่งนะครับต้นปาล์มนะฮะแล้วก็ต้นยางนาที่เอามาปลูกเพิ่มนะครับผม ก็โซนนี้ ก็ไม่น่าห่วงอะไรครับนี่ต้นหมากยังต้นได้ดีนะฮะต้น ใหญ่นะฮะฝรั่ง ก็ยังพอมีน้ำที่หล่อเลี้ยงอยู่นะครับต้นไม้บริเวณ ริมท้ายแปลงที่ติดกับสวนของป้านะครับ ก็หลักๆเลย ต้องมาดูมะพร้าวครับเพราะว่า โดนเจาะยอดเนี่ยด้วง เดี๋ยวเขาอาจจะหยุดการเจริญเติบโตได้ครับนี่หมาก สวนหลังบ้านนะครับบ้านป้าที่ปลูกไว้สวยเลย เขียวขจีนะครับต้นกล้วยกอนี้ก็ใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะครับผม ก็จะรีบเท่านี้นี่ ถนนต้นไม้ของผมนะจะเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยแจ่มเลยแหละ จะเป็นช่วงนี้หน้าแล้งก็ ต้องค่อยๆหล่อเลี้ยงฮะ ต้นหมากเนี่ยฮะริมๆเนี่ย ก่อนหน้านี้สวยเลยแต่ว่าเจอช่วงหน้าแล้งเนี่ยโอ้โหเจอ ลมซัดมานี่คือลมร้อนนะเนี่ยบริเวณติดกัน แปลงติดกันแห้งหมดแล้วฮะ ลมที่ซัดมานี่คือลมร้อนเลย นะครับซัดต้นหมากนี่ด้วย แห้งเลยอ่ะสู้ๆ สู้ๆกัน สู้ๆกันไป นะครับ นี่เลยนี่ต้นไม้นะครับที่เราปลูกไว้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกลางแปลงแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูตรง ที่โดน ต้นมะพร้าวริมนู้นนะฮะโดน ด้วงเล่นงานนะครับ โอ้โห เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่ง่ายครับกับการทำ เกษตรในเชิงแบบผสมผสานนะครับ ต้องสู้ต่อหลายอย่างครับผมนะฮะ ต้องสู้ทั้งเรื่องน้ำนะฮะเรื่องสภาพแวดล้อม ดินฟ้าอากาศนะฮะช่วงน้ำเยอะก็ ระวังเรื่องน้ำท่วมนะฮะ ช่วงหน้าแล้งก็ขาดน้ำต้องคอยบริหารจัดการน้ำ แล้วก็ช่วงหน้าแล้งนี่ก็ต้องดูแมลงก็มารุม มาเล้านะ กับต้นไม้ที่เราปลูกครับผม ถ้าเราไม่ใส่ใจไม่ดูแลนะฮะ เท่ากับสิ่งที่เราทุ่มเท ลงแรงกันมาเนี่ยอาจจะเสีย เวลาเปล่าไปได้นะครับนี่ ต้นบัวครับนี่กอบัว ตอนแรกปลูกไว้แค่ตรงกลาง ตอนนี้ก็ร่องน้ำเราก็ได้เป็น กอบัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีดอกบัวโอ้โห แตกดอกออกช่อกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะก็โอเคแหละก็ตั้งใจไว้ให้เป็นอย่างนี้แหละฮะเพราะว่ากะว่าถ้าเกิดในช่วงไหนเรามานะฮะเด็ดดอกบัวนะครับ ก็จะเอาไปไหว้พระบนหิ้งพระได้นะครับ บริเวณนี้เป็น แปลงไม้ป่านะฮะยางนานะครับ ผมว่าใกล้ละเห็นไหมข้างล่างที่เราตั้งใจไว้คือใบไม้ของต้นไม้เนี่ยแหละที่ตกลงมามันจะทับถมกันบนพื้นนะครับ ถ้าเป็นใบของยางนาเนี่ยนะครับเขาจะมีเชื้อเห็ดละโงกนะครับ ก็รออีกหน่อยนะผมว่า เร็วๆนี้แหละที่สวนลุงเฉลิมเราก็จะได้เห็นเห็ดละโงกนะฮะ เกิดขึ้นมานะฮะในสวนนะครับผม นะฮะใบยางนาแก่ๆที่ตกหล่นบนพื้นเนี่ย เดี๋ยวพอเจอหน้าฝนนะเขาได้ความชื้นนะฮะ เข้ามาเนี่ย เราอาจจะได้เห็นเห็ดละโงกกันเร็วๆนี้นะครับนี่ฮะที่บอกไว้ครับ ย่าบอกพ่อว่ายังไม่ต้องตัดปล่อยไว้ก่อนเลย ปล่อยไว้ก่อนไว้คลุมหน้าดินก่อนนะครับ แล้วถ้าเราตัดไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหดินนี่จะแห้งเลย ถ้าอย่างเงี้ยพอเวลาช่วงกลางคืนเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีการคายน้ำนะฮะของหญ้าเนี่ย มันก็จะมีความชื้นนะฮะเป็นน้ำค้างนะครับ มีความชื้นคอย หล่อเลี้ยงนะฮะให้กับ ต้นไม้หน้าดินเราเนี่ยนะฮะให้มันยังมีความชื้นอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูฮะต้นมะพร้าวฮะโดน ศัตรูพืชนะฮะก็คือ ผมว่าโดนด้วงอ่ะ ต้นเนี้ยที่ชี้เมื่อกี้เนี่ยฮะ น่าจะโดนด้วงเจาะยอดไปแล้วครับผมนี่ เรียบร้อยจริงๆด้วยครับนี่ ด้วง เจาะยอดไปแล้วนะครับจะงอกใหม่ไหมเนี่ย โอ้ เห็นไหมฮะ ไม่ได้เรื่องง่ายครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะที่ จะ ทำสวนแบบนี้ครับ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจนะครับเมื่อกี้เห็นต้นใหญ่ริมนู้นน่ะ น่าจะโดน ด้วงกำลังเจาะครับเดี๋ยวต้องหาตัวมัน เดี๋ยวหาตัวมันก่อน ในบริเวณนี้ครับก็เป็นป่ากล้วยก่อนนะตอนนี้ ช่วงแล้งครับ <laughs> บอกพ่อปล่อยไว้ก่อนเลย นี่ ต้นนี้ต้นบอบับนะผลัดใบออกมาหมดแล้ว นะครับเขาก็จะกักตุนความชื้น ก็คือกักตุนน้ำไว้ในลำต้นฮะเดี๋ยวช่วง หน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวใบเขาจะแตกมาใหม่ นี่ครับเมื่อกี้เราเห็นอยู่ตอนนี้ มะพร้าวตอนนี้มีร่องรอยครับเดี๋ยว ร่องรอยที่ว่านี้ เรา นี่ฮะ นี่เลยนี่ โอ้โห ดูครับนี่ด้วงเจาะครับ เจาะเข้าไปถึงแกนในแล้วเนี่ย ไงต่อดี เจาะเข้าไปถึงแกนในแล้วเนี่ยเจาะยอดไปแล้วด้วย หาตัวไม่เจอเนี่ย โหนี่ฮะ นี่เลยครับนี่คือ สิ่งที่แบบโอ้ เล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะฮะต้นไม้กำลังโตครับแล้วก็มาเจอศัตรูพืชอย่างนี้ฮะ แล้วมันเจาะทะลุเลยนะ เนี่ยผมว่าตัวอยู่ข้างในนี่แหละ เดี๋ยวผม จะต้องจัดการ เอาตัวมันออกมาให้ได้นะครับไอศัตรูพืชตัวนี้นะฮะโอ้โหมันเจาะดู มันเจาะต้นมะพร้าวดิฮะแล้วปลูกกัน3 ปีฮะกว่าจะได้เห็น ต้นนะดูมันทำเนี่ยดู นะ โอ้โหเป็นรูเลยกวงเลยเนี่ย โอ้โหดู เห็นแล้ว เดี๋ยวก่อน ตัวอยู่นี่แหละผมว่าเดี๋ยว ผมมาจัดการนะเอา ตัวมันออกมาให้ได้ก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเดือน เมษายนหน้าแล้งครับ ทุกๆแต่ละปีเราก็จะเจอปัญหาอะไรที่มัน แตกต่างกันไปครับ อย่างมะพร้าวนะครับอย่างมาเจอปีนี้นี่ก็โอ้โห ต้นนี้จะโดนอีกไหมเนี่ย เจอต้นนั้นไปแล้วต้นหนึ่งฮะต้นใหญ่ด้วย ด้วงเจาะนะฮะ เหนื่อยเลยครับ ปลูกก็ว่าเหนื่อยแล้ว ดูแลก็ว่าเหนื่อยแล้ว บริหารจัดการน้ำก็ว่าเหนื่อยแล้ว นะครับ เจอศัตรูพืชแบบนี้อีกโอ้โห เหนื่อยหลายเท่าเลย นะครับผม โอเคแต่ว่าทำแล้วครับไม่ท้อครับ ลุยต่อไป สู้ต่อไปครับผมยังไง พื้นที่แปลงแห่งนี้ที่ตั้งใจไว้ครับ จะต้องเป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะ มีต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์ที่เราตั้งใจปลูกครับ เขาต้องยืนต้นออกมาให้เรา ได้เห็น อย่างที่เราตั้งใจไว้ครับไม่มีความท้อนะครับเพราะว่าทำมาขนาดนี้แล้ว ท้อแล้วถอยไม่ได้ครับนี่ ก็บริหารจัดการน้ำนะฮะส่วนนั้นก็เป็นแทงน้ำ จุดพักน้ำนะครับผม โอเคครับสำหรับ ในรอบเดือน เมษายนนะครับผมก็ มารับมือหน้าแล้งแล้วก็มา ทำบ้านพักศาลาริมน้ำนะฮะ เพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็ มาดูต้นมะพร้าวเนี่ยโดน โจมตีอย่างหนักเลยช่วงนี้ เจอด้วงโจมตีอย่างหนักเลยฮะ โดนโจมตีอย่างหนักเลย นะครับเดี๋ยว ต้องนี่ฮะมันเป็นรอยเนี่ยพอเนี่ย ที่บอกไว้ครับพอ มัน เจาะแล้วเนี่ยฮะความเสียหายที่เกิดขึ้นคือยอดมะพร้าวเนี่ยมันกุดนะครับ ถ้าบางต้นเล็กๆเนี่ยก็อาจจะ หยุดการเจริญเติบโตเลยครับโอเคครับเดี๋ยวสู้ๆครับลุยกันต่อครับผม กับการ สร้างฝันให้เป็นจริงนะครับเสียงแหบเสียงแห้ง กับการทำสวนในครั้งนี้นะฮะเราก็ตั้งใจที่จะ ให้ออกมา ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับเดี๋ยว ผมจะไปจัดการ เอา ไอ้ต้นไอ้ตัวร้ายนะฮะด้วงออกจากต้นมะพร้าวก่อนนะครับผมก็ฝากติดตามมาด้วยครับ ทุกๆรอบเดือนที่มาดูแลก็จะเจอทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย สะสมปะปนกันไปนะครับก็นั่นนะฮะคือ อาจจะบอกว่านี่แหละคือชีวิตนะครับ ชีวิตเราไม่ได้เจออะไรที่มันสมหวัง ชีวิตเราก็ไม่ได้เจอเรื่องร้ายตลอดนะฮะนี่แหละคือรสชาติของชีวิตนะครับฝากติดตามมาด้วยครับสวนลุงเฉลิมบ้านป่าแดงนะครับจังหวัดพิษณุโลกครับผม